ออโต้เลี้ยงไก่น้อย ออโต้ให้อาหารไก่กับพี่แตงนะครับนี่ ให้อาหารไก่แล้วโต้เร็วมาเอาเอาข้าวให้อาหารไก่เร็ว ให้ให้ไก่มัมเร็ว แบ่งน้องด้วยแบ่งน้องด้วย มัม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 
ต้องชอบโกง
ไก่เล็กไก่เล็ก
ไก่
นี่ไงไก่ลูกไก่เยอะแยะเลยเพิ่งฟักใหม่ ลูกไก่อองของน้องออโต้
อ๋อลูกอ่อน
ไก่กินข้าว กินข้าว
ไก่แล้วนะ
ตั้งชื่อว่าอะไร
ตัวสีเทาชื่อว่าชาโค
ชาโค อืม ให้น้องด้วยให้น้องด้วย ให้อาหารไก่ด้วย ไหนมิตัวไหนชื่อชาโค
ตัวสีเทาอ่ะ
อ๋อเหรอ ตัวสีเทาทุกตัวเลยเหรอ
ใช่
แล้วตัวนั้นน่ะตัวนั้นน่ะ ตัวที่หัวเป็นอย่างนี้อ่ะไก่ไก่อะไรพันธุ์อะไรเนี่ย ใช่ไก่มาเลเซียไหมเนี่ย
หรือว่าแต่ไก่กระตั้ว
ไก่กระตั้วที่ไหนล่ะมี เออรีบไปหวานดิไปหวานให้มันดิ เยอะมากเลย ไก่กินไรโต้ไก่กินไร
ไอ้โซ่รักแต่ตรง
มันพอแล้วโต้กรงนี้พอแล้วเยอะไปแล้ว
พอแล้วก็ไว้ตรงอื่นบ้างตรงอื่นบ้าง รอเซ็นสัญญา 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 เออลงก่อน
อย่าแกล้งน้องให้น้องด้วยพี่แตง หมดแล้วให้น้องดูด้วยโบเบ
เอานะ
โอเคพอแล้วบ๊ายบายเลยบ๊ายบายท่านผู้ชมเลย มาดูไก่น้อยพี่แตงมีกี่ตัวนับดินับบอกท่านผู้ชมสิ
มันหลุดไปตัวหนึ่งแต่ก็เข้ามาแล้ว
ก็นับสิ กี่ตัว หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเยอะมาก
มันหลุดไปตัวหนึ่ง
มันมันเข้าได้ลูกมันเข้าได้มันเข้าได้อย่าไปทำมัน